ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับ เป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับ ที่นำเข้าจาก ประเทศจีนนะครับ เรานำเข้าจากประเทศจีน ก็ลองมาชิมเฉาก๊วยแท้ๆกัน ดูสิว่าเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดนั้น มันแตกต่างกันยังไง ครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานเฉาก๊วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อน เฉาก๊วยนั้นนะครับ นอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับ เช่นแก้ร้อนใน แก้ไข้หวัดนะครับ ลดความดันโลหิตสูง แก้กล้ามเนื้ออักเสบ ข้ออักเสบ ตับอักเสบแล้วก็เบาหวาน อันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วยนะครับ เราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกาย ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ หรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ กินกันได้นะครับ บางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหม อากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ คือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับ